สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกระบะยอดนิยมในสมัยนั้นนะครับ กระบะวีโก้นะ จะมีอยู่หนึ่งปัญหานะครับที่ เจอหลายคันนะครับ ก็คือน้ำกรดเนี่ยไหลลงไปกัดไอ้ฐานแบตเตอรี่เป็นสนิมนะครับ เวลาถอดให้ถอดขั้วลบก่อนนะ ก็คือถอดขั้วลบออก แล้วก็ยกแบตเตอรี่ออกได้เลย ในนี้เลยครับก็คือสนิมที่มันกัดกินเหล็กไปนะ เดี๋ยวเราต้องขัด แล้วก็ทาสีทับไว้นะครับ สนิมจะได้ไม่กินไปอีก อันนี้รถคันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็เลย ใช้สีบอลทาทับไปเลยนะครับ แต่ถ้ารถใครที่ซีเรียสว่าจะต้องขายต่อนะครับ ก็ ให้ ใช้สีที่เหมือนนะครับ แล้วก็ใช้สเปรย์พ่นเอามันจะดูดี อันนี้ทาเสร็จแล้วนะครับ เป็นแบบนี้คือทารอบๆกันสนิมไว้ด้วย พอสีแห้งนะครับ เราก็แบตเตอรี่เข้ามาประกอบเหมือนเดิม ใส่ขั้ว ลบขันให้แน่น แล้วก็ใส่ตัวล็อกแบต เพียงเท่านี้สนิมก็จะไม่กินอีกแล้ว สวัสดีครับ